สวัสดีครับ อยู่กับการรีวิวหนัง Demon Slayer Infinity Castle หรือว่าชื่อไทยดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตมาช้าไม่ใช่อะไรก็คือรอให้กระแสมันเบาลงก่อน แล้วก็รอให้มันปิดเทอมด้วย ซึ่งผมไปดูเรื่องนี้ในระบบปกติ แล้วก็ในระบบ IMAX ซึ่งผมดูเรื่องนี้ครั้งแรกคือในระบบ IMAX ก่อนนะครับ ผมดูครั้งแรกคือระบบ แล้วในวันเดียวกันผมได้ดูรอบปกติเป็นครั้งที่2ซึ่งบรรยากาศภายในโรงนะครับ
IMAX
ก็จะมีหลายวัยมากเลยทั้งเด็กทั้งวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่ ซึ่งผมก็ต้องบอกตามตรงว่าผมดูดาบพิฆาตอสูรถึงแค่ตอนหมู่บ้านช่างตีดาบเท่านั้น ภาคต่อจากนั้นไม่ได้ดูอีกเลย ก็อาจจะไม่ได้รู้มากแต่ก็ยังรู้ถึงเบื้องหลังตัวละครในแต่ละตัว เรามาเริ่มรีวิวกันแบบไม่สปอยกันเลยแล้วกันนะ ภาคนี้เนี่ยมันสนุกมากๆเลยนะ ผมดูนี่สนุกมาก โดยเฉพาะฉากต่อสู้ในแต่ละตัวละครกับอสูรในแต่ละตัว ในระหว่างต่อสู้เขาจะสอดแทรกเรื่องราวของอสูรในแต่ละตัวละคร ซึ่งสำหรับผมไม่ได้ขัดใจ ขนาดนั้น แต่ก็รอบสองที่ผมดูก็มีอาจจะขัดใจอยู่บ้าง ขัดใจจนเดินออกจากโรงเพื่อไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งโดยรวมของดาบพิฆาตอสูรในภาคนี้ก็ถือว่าทำได้ดีสมกับเป็น The Movie ผมจะให้คะแนนอยู่ที่ 9 เต็ม 10 เลย ซึ่งต่อไปจะเป็นการสปอย โปรดปิดคลิปนี้ไปด้วยถ้ายังไม่ได้ดู แล้วก็ไปชม intro ก่อน เมื่อเราจะมาดูในส่วนของ part ของชิโนบุกับโดมะนะครับที่เขาสู้กัน ซึ่งผมอยากจะพูดมากเลยว่าทั้ง IMAX แล้วก็ไม่ IMAX เนี่ย คือมันดีสุดๆเรื่อง Sound Effect ยิ่ง IMAX นะ เสียงนี่แบบดีมาก ได้ยิน Sound Effect แบบชัดอะ คือผมชอบ Sound Effect ของการต่อสู้ของชิโนบุมากแบบ มันดีจริงๆ และตอนสุดท้ายที่โดมะมันกินชิโนบุ อยากจะ ไปซื้อมังงะมาอ่านมากเลย คือมันอยากรู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อในอนาคต มันทำให้เราตื่นเต้นมากๆ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเซนิสึคู่กับไคงาคุ อันนี้เนี่ยผมชอบที่เซนิสึเนี่ยจริงจัง แล้วก็ดูไม่แบบ ติดเล่นเหมือน ตอนอื่นๆรู้สึกว่าเซนิสึจริงจังมากแล้วก็เสียงพากย์อะคือแตกต่างจากน้ำเสียงปกติมากชอบทั้งญี่ปุ่นทั้ง เสียงไทยคือดีมากซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีย้อนความเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันในส่วนสุดท้ายนะก็คือส่วนของทันจิโร่แล้วก็กิยูสู้กับอาคาสะ ซึ่ง part เนี้ยส่วนตัวคิดว่ามันตัดเยอะไปจริงๆ คือ ดูแล้วแบบน่าเบื่อมาก ฉากต่อสู้เนี่ยมันยังพอแบบ พอไปได้เพราะว่า มันเป็นฉากที่แบบดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อฉากต่อสู้นะแต่ พอมันย้อนความคือมันย้อนความนานแบบนานมากๆคือแบบโอ้โหต้องเดินออกจากโรงอย่างที่บอกอะ ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำทีเดินกลับมามันยังย้อนไม่เสร็จอีกอะ คือมันย้อนความนาน นานแบบสุดๆเข้าใจได้ว่ามันต้องเป็น3ภาค เป็นไตรภาคจบ คือมันต้องทำแบบนี้เพราะว่ามันเป็นภาคของอาคาสะ ถามว่ามันซึ้งกับตัวละครไหม ผมว่ามันยังไม่ได้ผูกพันกับตัวละครขนาดนั้น ทำให้แบบเสียน้ำตายังไม่ได้ แต่ก็ มีนิดนึงก็เห็นใจมันนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Demon Slayer The Movie Infinity Castle หรือชื่อภาษาไทย ดาบพิฆาตอสูร The Movie ภาคปราสาทไร้ขอบเขต ก็จะมีประมาณนี้นะขอบคุณที่มารับชมสวัสดีครับ